สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างวิดีโอด้วย AI จาก Google กันนะคะ ซึ่งเราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Google AI Studio และ Google Vids ค่ะ
ขั้นตอนแรกคือการเตรียมสคริปต์และพรอมต์ค่ะ เราจะใช้ Gemini เพื่อช่วยเขียนสคริปต์วิดีโอ รวมถึงระบุสไตล์วิดีโอที่เราต้องการ เช่น วิดีโอแนว Clay Motion ระบุหัวข้อเรื่องหรือขอบเขตเนื้อหา เมื่อได้สคริปต์และคำแนะนำสำหรับสร้างภาพแล้ว เราก็จะนำไปสร้างวิดีโอในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ขั้นตอนที่ 2 สร้างวิดีโอด้วย Veo ใน Google AI Studio ค่ะ
ไปที่ Google AI Studio เพื่อสร้างวิดีโอ ให้คลิกที่ Generate Media แล้วเลือก Veo ซึ่งเป็นเครื่องมือสร้างวิดีโอโดยเฉพาะ ให้เราคัดลอกพรอมต์ที่เตรียมไว้มาใส่ ตั้งค่าสัดส่วนภาพที่ต้องการ แล้วกด Run เพื่อสร้างวิดีโอได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 สร้างสคริปต์บรรยายด้วย Gemini Speech Generation ใน Google AI Studio ค่ะ เมื่อได้คลิปวิดีโอที่ต้องการแล้ว เราจะกลับมาที่หน้า Generate Media อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เราจะเลือก Gemini Speech Generation เพื่อสร้างเสียงบรรยาย เราสามารถเลือกเสียงผู้หญิงคนเดียวได้จากเมนู Single Speaker Audio และเลือกเสียงที่ถูกใจ จากนั้นก็กด Run แล้วกดดาวน์โหลด เพื่อดาวน์โหลดไฟล์เสียงมาใช้ได้เลยค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำไฟล์วิดีโอและไฟล์เสียงที่เราสร้างไว้ มาตัดต่อและเผยแพร่ใน Google Vids
Google Vids เป็นเครื่องมือในการสร้างและตัดต่อวิดีโอที่มี AI ช่วยในการทำงาน โดยสามารถเริ่มต้นการใช้งานได้หลายรูปแบบ ได้แก่ Veo สร้างวิดีโอจาก AI จากพรอมต์ Storyboard สร้างวิดีโอจาก Storyboard AI Avatar สร้างวิดีโอจาก AI Avatar Record สร้างวิดีโอจากการบันทึกใบหน้า หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือเสียง Upload สร้างวิดีโอจากไฟล์ภาพ วิดีโอ หรือเสียงจาก Google Drive เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือ Google Photos Template สร้างวิดีโอจากแม่แบบ Convert Slides สร้างวิดีโอจากสไลด์ที่มีอยู่ แต่ในตัวอย่างนี้เราจะเลือก Blank Vid เพื่อเริ่มต้นจากหน้าเปล่า จากนั้นไปที่เมนู Insert แล้วเลือก Upload เพื่ออัปโหลดไฟล์วิดีโอและไฟล์เสียงที่เราดาวน์โหลดมาค่ะ
หลังจากนำเข้าคลิปวิดีโอและคลิปเสียงแต่ละฉากเรียบร้อยแล้ว ให้ปรับคลิปและเสียงบรรยายให้สอดคล้องกับการแสดงผลของวิดีโอ นอกจากใช้เสียงบรรยายแล้ว เรายังสามารถเพิ่มเพลงประกอบได้ง่ายๆ จากแถบเครื่องมือด้านขวา โดยเลือก Stock และเลือกประเภทเป็น Music จากนั้นก็ค้นหาเพลงที่ชอบ และกดเครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มลงในวิดีโอได้เลยค่ะ
เมื่อวิดีโอสมบูรณ์แล้ว เราสามารถแชร์ หรือดาวน์โหลดเป็นไฟล์ MP4 ได้ทันทีค่ะ
นี่คือตัวอย่างวิดีโอที่สร้างจาก Google AI Studio และ Google Vids โดยเป็นรูปแบบวิดีโอแอนิเมชันดินน้ำมันปั้น Clay Motion เรื่องการแยกขยะค่ะ
โอ้โห ขยะเยอะแยะไปหมดเลย ทิ้งรวมกันแบบนี้จะทำยังไงดีนะ
เรามาเริ่มจากรีไซเคิลกันก่อน ขวดพลาสติก กระป๋อง ลงถังสีเหลือง
เศษอาหาร ผัก ผลไม้ แยกใส่ถังเขียว เดี๋ยวก็ได้เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย แยกขยะง่ายๆ แค่นี้ โลกเราก็จะสะอาดสดใส
และอีกหนึ่งตัวอย่างคือตัวอย่างวิดีโอเลียนแบบธรรมชาติแบบเสมือนจริง เรื่องวัฏจักรของผีเสื้อ
ผีเสื้อเริ่มต้นจากไข่เล็กๆ ที่ถูกวางบนใบไม้ จากนั้นไข่จะฟักตัวออกมาเป็นหนอน หนอนจะกินใบไม้และเติบโต เมื่อโตเต็มที่ หนอนจะเริ่มเข้าสู่ระยะดักแด้ สุดท้าย ดักแด้จะกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงาม โบยบินไปดมดอกไม้นานาพันธุ์ เพิ่มเสน่ห์ให้กับธรรมชาติอย่างงดงาม
เห็นไหมคะ ว่าการสร้างวิดีโอด้วย AI จาก Google เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ เลย หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการสร้างสรรค์วิดีโอในแบบของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ